สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยวาดแคนคะนวยคงทวยอะไรวะผมจำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ชื่อมันเรียกยากนะคือวาดไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าคนก็ชอบวาดตามกันมากนะครับแต่ผมก็ดันไม่ได้วาดตัวนี้นะครับคู่ปรับของแคนคะนวยนะ <laughs> ซึ่งผมก็ลืมไปเลยนะ <laughs> ก็ไอตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าอะไรนะหมอยลือล้นเฮ้ยไม่ใช่มวยเอ้ยมอยลือล้นมัดเป็นฝอยขจอยศักนะครับโอ้โหชื่อก็ <laughs> ไม่แพ้กันเลยนะว่าซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคู่ปรับของเจ้าแคนคะนวยที่เป่าแคนนะ อันนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาวาดกันเลยครับโดยการวาดทรงกลมมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วาดตาเป็นกรอบตาสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีโค้งๆนี้ครับไอ้เจ้าตัวไอ้หมอยไอ้มอยลือล้นนะไอ้มอยลือล้นนี่ก็จะมีหน้ากากคล้ายๆหน้ากากมวยปั้มนะแบบนี้เลย หน้ากากก็ เท่าที่ผมรู้ที่ผมเคยดูมวยปั้มนะหน้ากากที่ใส่อย่างนี้ก็จะเป็นเลมิสริโอนะ เนี่ยคล้ายๆไอ้เลมิสเลยอ่ะเนี่ย แล้วนี่คือตานะตาก็โค้งๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็มีจุดๆหน่อย เนี่ยประมาณเนี้ย ไอ้ตัวนี้นี่สรรพคุณนี่ไม่ธรรมดานะครับมันเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะครับ มันไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ดัดแปลงเป็นหุ่นยนต์นะ <laughs> แต่ว่ามันเป็น มนุษย์ที่ มันเป็นคนที่มันเอาแปรงสีฟันมาดัดนะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเบนลอตภาคอีสานนะสมองไหลภาคอีสาน เนี่ย ก็ออกจะดูฮาๆหน่อยนะ เนี่ยหน้ากากก็เติมลายไปครับก็ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็แบบจมูกมานิดนึงเวลามันใส่หน้ากากแล้วครับ นี่ประมาณนี้ครับ โอเคไอตัวนี้มันน่ากลัวนะถ้ามันได้ดัดแปลงใครนะมันจะทำให้ไอ้ไข่ของคนนั้นแตกนะ <laughs> อย่างคนที่ซวยโดนไปก็คือแคนคะนวยนะครับ เนี่ย แคนคะนวยมักซวยนะ <laughs> นี่เนี่ยเราจะได้หน้ากาก เนี่ยหน้ากากมันจะทรงแบบ ครอบหัวนะครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นอนาโตมีอนาถานะครับเติมคอไป แล้วก็ลากมาเลยครับ เป็น body โครงครับตัวของไอ้หมอยไอ้มอยลือล้นเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี่ครับ ตัวหนาๆหน่อย เดี๋ยวนะคางมันยื่นไปครับ นี่ประมาณนี้ ลบไปแล้วก็เติมเส้นเดิมนะ <laughs> บางทีคนเรามันรู้สึกขัดหูขัดตานะมันก็เลยต้องลบไปแล้วปุ๊บก็เติมเส้นเดิมกลับมา <laughs> อ่ะเราก็ร่างโครงต่อครับอย่างเงี้ย ขาท่อนบนท่อนล่าง แล้วก็เท้า ประมาณนี้เลยครับ ผมก็เอาตามท่าที่มันชอบใช้ในการดัดแปลงเลยนะครับนี่ ท่านี้นี่คือใครโดนเข้าไปนี่ไข่เป็นแตกนะครับ ผู้ชายต้องระวังนะ <laughs> เนี่ยมันจะเหมือนท่ายกเวทนะครับ นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ชี้ขึ้นไป สำหรับใครที่ คิดว่าตัวเองวาดไม่สวยนะผมเจอคำถามนี้บ่อยนะเวลาวาดรูปอะมีแต่คนบอกว่ามันเขาวาดรูปไม่สวยนะเวลาวาดบนกระดาษ คือไม่ต้องกลัววาดไม่สวยบนกระดาษนะเพราะคนวาดไม่สวยนี่คืออนาคตของคนวาดสวยเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวผมนี่ก็เป็นพวกที่ไม่มีครูสอนนะ วาดตามแบบนี้ตลอดเลยนะก็พอมีประสบการณ์เข้าใจได้นะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยวาดไม่สวยเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้จะว่าสวยไหมผมก็ยังบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้วาดสวยเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่า คือคนที่วาดจะสวยเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงนะชอบเก็บรายละเอียดอะไรทำนองเนี้ยของผมนี่เป็นนักวาดที่ไม่ค่อยชอบเก็บรายละเอียดเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่กล้าพูดตรงๆว่าตัวเองเป็นคนที่วาดสวยนักนะผมถือว่าเป็นคนที่พอวาดแบบให้มันดูคล้ายๆให้มันพอเหมือนจะสวยอะนะแต่ก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะ ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองวาดไม่สวยไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองวาดไม่สวยเนี่ยอนาคตเนี่ยวาดสวยแทบทุกคนนะ <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวมันนะ วาดได้เลยนะ เราแค่ยังไม่มีพื้นฐานที่แน่นพอนะถ้าเรามีพื้นฐานแน่นพอเดี๋ยวมันก็สวยของมันเองนะถ้ายิ่งวาดเยอะๆส่วนใหญ่คนที่วาดเก่งๆเขาก็จะมักแนะนำนะให้วาดบ่อยๆนะ เพราะวาดบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นได้นะแต่อาจจะช้าหน่อย แต่ผมพยายามจะสอนเคล็ดลับให้เพื่อนๆเนี่ยวาดให้เป็นเร็วที่สุดนะก็คือวาดตามผมเลยนะนี่ เพราะว่าผมก็พอจะรู้เคล็ดลับนะผมพอจะจำได้นะว่า ผมพอจะวาดได้เนี่ยเพราะอะไรนะอะไรคือปัญหาในการวาดนี่ผมพอรู้นะเพราะว่าผมเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ มันก็เลยรู้นะ <laughs> และที่สำคัญผมวาดอย่างถี่ยิบด้วยฉะนั้นประสบการณ์ผมก็ถึงว่าผมพอมีประสบการณ์ที่ไม่แพ้ใครนะ ผมถึงมั่นใจนะ แต่ว่าการสอนของผมอาจจะเป็นการสอนแบบที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็น มาแบบที่เขาเรียนมา <laughs> ก็เลยอาจจะเรียงระดับความสำคัญไม่ค่อยถูกนะแต่ที่แน่ๆคือ สำคัญจริงๆก็คือบริเวณหน้าตานะครับแล้วรองลงมาก็คือสัดส่วนนะแต่สำหรับไอตัวละครที่มันไม่มีหน้าตาโชว์นี้สำคัญสุดก็คือสัดส่วนนะครับ เนี่ยอนาโตมีก็สำคัญ ให้เรารู้ว่าตื้น character ตัวนี้นี่มันมี detail ประมาณไหนนะสัดส่วน ตื้นลึกหนาบางอะไรเงี้ยถ้าเรารู้เราก็วาดได้ง่ายๆเลยนะ เนี่ย ดูแปรงผมวาดนะครับนี่มันดัดแปลงอยู่นะมันก็จะโค้งๆอย่างเงี้ย เนี่ย นะเวลาผมโค้งผมก็ไม่ได้โค้งสวยนะโค้งแบบเบี้ยวๆไปไม่เบี้ยว อันนี้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็คือมือมันเป็นจักรกลจริงๆนะครับเนี่ย น่าจะไอตัวหมอยลือล้นนะเฮ้ยมอยลือล้นมัดเป็นฝอยขจอยศักเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยแขนมันเหมือนกับ ข้างหนึ่งมันขาดไปนะมันเลยเป็นแขนจักรกลแขนไซบอร์กแทนนะแบบเนี้ย แขนใจไซบอร์กก็วาดง่ายๆอย่างนี้เลยนะ detail มันจะเล็กๆหน่อยนะ มันเป็นแขนแบบ เนี่ยแขนหุ่น นี่แบบแขนคนเหล็กเลย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแค่ดัดแปลงนี่ถึงขนาดทำให้ไข่คู่ต่อสู้แตกได้นะ <laughs> โหดโคตร แคนคานวยนี่จุกเลยครับผมเห็นคลิปลงไปนั่งนอนจุกเลยโหน่ากลัวมากนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับแขน มีช่วงข้อต่อเห็นชัดนะ ก็จะกลายเป็นแขนจักรกลเลย นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวแปรงนะครับ ลากมันเลย อาจจะเบี้ยวๆบูดๆหน่อยนะ <laughs> นี่ ขีดไปครับ ส่วนผมเนี่ยสายลวกผมเป็นสายลวกนี่ผมไม่กลัวคำว่าฝีมือตกเลยนะ เพราะว่า คือก็มันลวกอะนะ <laughs> ฉะนั้นพอเป็นสายลวกแล้วฝีมือมันย่อมไม่มีวันตกนะเพราะว่ามันลวกตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้วยิ่งสายลวกข้อดีคือมันวาดบ่อยนะพอมันวาดบ่อยเนี่ยความชำนาญมันก็อยู่ที่มือเราอ่ะมันก็จะไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วที่สำคัญพอมันวาดลวกๆวาดบ่อยๆมันทำให้การวาดรูปมันไม่ค่อยน่าเบื่อนะเพราะว่าเราวาดได้เรื่อยๆนะครับเราชอบวาดหลายๆตัวมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยผมถึงบอกว่าเวลาเพื่อนๆฝึกวาดเนี่ยควรจะเป็นสายลวกก่อนนะ แล้วพอเรารู้ว่าตัวเองชอบการวาดละเอียดอ่ะค่อยไปเน้นรายละเอียดแทนนะ แต่พื้นฐานเราควรจะลวกให้เป็นก่อนนะครับหากเราลวกเป็นก่อนเราก็จะรู้แนวทางแล้วรับว่าเราชอบทางนี้ไหมครับทางสายวาดอ่ะ หรือเราพอจะวาดได้ไหมหรือเราจะฉีกแนวไปทางไหนนะฉะนั้นเราก็ควรจะลวกให้เป็นก่อนนะครับรู้พื้นฐานให้เป็นก่อนนะครับ เนี่ย หากเราวาดเรื่อยๆแล้วไม่เบื่อเนี่ยเราก็สามารถเป็นสายลวกได้นะ เนี่ยเติมขนหน้าแข้งให้เลยนะ <laughs> นี่ จะได้ไม่ดูว่ามีใครรู้ว่าเป็นเกย์นะ สวย นี่ครับ เติมขนหน่อยนี่ เนี่ยขนหน้าแข้งผมก็เป็นประมาณเนี้ยแหละ ไม่ค่อยมีเยอะ <laughs> ตอนแรกผมก็อะไรว่าทำไมตัวเองมีขนหน้าแข้งน้อยนะ แต่เพื่อนบางคนของผมก็อิจฉานะ เพราะว่าการมีขนหน้าแข้งเยอะมันก็ไม่ค่อยดีนะ <laughs> เพราะมันบางทีมันก็เหมือนกับสกปรกอ่ะแล้วก็บางทีก็ไปโดนอะไรหนีบขึ้นมามันก็เจ็บนะ <laughs> เนี่ยก็ประมาณเนี้ย โอเค แค่นี้ก็ฮาแตกแล้วว่ะ มนุษย์ดัดแปลงด้วย cerulean blue จนไข่แทบแตกร้าวฉาน มอยลือล้นมัดเป็นฝอย ขจอยศักผิวหยาบกระด้างด้วย brush ตัวฮาอย่างนี้ใช้ครีม base เสริมความรั่วเข้าไปอีกขั้น เฉดเงาแต้มมั่วๆด้วย orange ใช้ brown เสริมลงไปเป็นลูกผู้ชายตัวจริง ไม่เกเร แต่ระบาย blue เกเรอย่างแนบเนียน จนไม่มีใครดูออกว่าเราแถถม yellow green แล้วเว้นแสงขาวเพื่อระลึกถึงการประหยัดสีละเลงเว้นได้เบาแล้วอย่าลืมเว้นไฮไลท์ขาวแนวโค้งหน่อย เพื่อเสริมบารมีว่าไข่เขาเบอร์0ของแท้โอ้โหใครจะกล้าวาดวะเนี่ยภาพเนี้ย